ไปต่อกันที่ซีรีส์สุดเข้มข้นนะคะ อย่าง REMEMBER จำจนตายค่ะ ที่ก็บอกเลยว่า EP ต่อจากนี้นะคะ ผู้บริสุทธิ์จะต้องได้รับความยุติธรรมไม่ติดคุกฟรีอย่างแน่นอนค่ะ เดินทางมาเกือบครึ่งเรื่องแล้วค่ะสำหรับซีรีส์สุดเข้มข้น REMEMBER จำจนตาย ที่ตอนนี้หนุ่มนนกุลและไนกี้นิธิดลเขาต้องประชันอารมณ์กันเพื่อเอาชนะความแค้น หลังพ่อของทีภพตกเป็นแพะรับบาปในคดีฆาตกรรมที่ทีภพพยายามล้างแค้นชัชวินทายาทอารยากรุ๊ปให้กับพ่อของตัวเอง
ผมไม่เคยมีครอบครัวเลย คุณเข้าใจผมไหม คุณจำคุณผิดแล้วครับ ผมไม่เคยมีลูก ผมไม่มีครอบครัว คุณจำคนผิดแล้ว ผมไม่ใช่พ่อของคุณ
งานนี้บอกเลยว่าผู้บริสุทธิ์ต้องได้รับความยุติธรรมในไม่ช้า ซึ่งก็ต้องมาติดตามลุ้นไปด้วยกันนะคะว่า EP 7 EP 8 จะเดือดขนาดไหน ห้ามพลาดนะคะ ทุกคืนวันจันทร์และอังคารเวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง MONO29 ค่ะ